สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนโลกโซเชียลนะครับ สวัสดี แฟนคลับหมอลำนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะครับรายการอีสานโฮเซลนะครับ ช่องที่อัปเดตความเคลื่อนไหวของหมอลำนามวิหคนะครับ ซึ่งช่องนี้นะครับจะอัปเดต ในเรื่องระบบนะครับ ระบบแสงสีเสียงของทีมงานนามวิหคนะครับ ซึ่ง มื้อนี้นะครับก็สิมาอัปเดตเกี่ยวกับนะครับการทำ ปรับปรุงเวทีใหม่นะครับ ซึ่งก็มีเพิ่งก็มีเวลานะครับ ที่จะ อัปเดตลงนะครับ ก็คือยากหลายนะครับยากเกี่ยวกับการออกแบบ การวางระบบใหม่นะครับของพื้นเวทีนะครับ รวมถึง ระบบต่างๆนะครับ ซึ่งซึ่งก็ได้ ใส่เวลาในการวางก็เติบหลายเติบนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับก็สิอัปเดต เฉพาะส่วนของเวทีก่อนนะครับ ให้แฟนคลับให้ เอฟ ซี นะครับ ของทางวงนะครับได้ติดตามนะครับ ซึ่งบางคนก็ว่ากระแสของวงนะครับ สิไปในทิศทางใดนะครับ ว่าวงสิเศร้าแหล่บ่เศร้าแหล่นะครับ ซึ่งทางช่องเองนะครับก็ยืนยันนะครับว่า ทางวงเองนะครับก็พร้อมที่ที่เปิดฤดูกาลหน้านะครับ ก็เลยได้ทำการ ปรับปรุง เปลี่ยนแปลงรูปแบบของเวทีนะครับให้มันยิ่งใหญ่อลังการ เพื่อให้มันสม เงินค่าจ้างของ เจ้าภาพนะครับ แล้วก็ให้มันถือใจ เอฟ ซี แฟนคลับหมอลำทั้งหลายนะครับ ซึ่งมื้อนี้นะครับสิพาไปเบิ่งว่า รูปแบบของ เวทีนะครับ ปีนี้เป็นจั่งใดนะครับ ซึ่ง ด้านหน้าเนี่ยนะครับสิเป็นสิแนะนำกันครับด้านหน้าสิเป็นแคทวอล์กนะครับแคทวอล์ก ซึ่งแคทวอล์กตัวนี้นะครับ กกว้างนะครับเนี่ยแคทวอล์กด้านหน้า ก็กว้างประมาณยี่สิบห้องนั่งร้านนะครับ ยี่สิบห้องนั่งร้าน อันนี้คือส่วนส่วนของแคทวอล์กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแคทวอล์กที่ยื่นมาข้างหน้านะครับ แคทวอล์กยื่นมาข้างหน้าอีกห้าห้องนะครับ แคทวอล์กที่ยื่นมาข้างหน้าอีกห้าห้อง ซึ่งสั้นเวทีปีนี้นะครับก็ย่อเข้า ให้มันจากเดิมที่เคยเรียนจากคูรูนั่งอัวเนาะครับย่อเข้าให้มัน ให้มันสั้นสั้นที่เรียนนะครับให้มันสั้นลง แล้วก็แคทวอล์กก็ติดกันเลยนะครับมันจะมันจะได้กระชับนะครับในเรื่องพื้นที่ของ อ่า เวลาเราไปออกงานนะครับบางเทีพื้นที่มันก็ใส่ใส่พื้นที่หน้าทั้งหน้าเนี่ยกว้างเกินไปนะครับ ลึกเกินไปก็บ่ดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสิปีน นั่งร้านขึ้นให้เบิ่งนะครับว่าพื้นที่ของ เวทีมันเป็นรูปแบบใดนะครับ ซึ่ง ปีนี้ก็ปรับปรุงหลายเติบนะครับปรับปรุง ระบบต่างๆ เพื่อให้อลังการมากขึ้นนะครับ นี่นะครับพื้นที่สิเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราสมมติว่าอยู่ข้างเวทีนะครับ มันก็สิเห็นพื้นที่ นะครับแคทวอล์กด้านหน้าพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็น สี่ห้องนั่งร้านนะครับแล้วพื้นที่ของแคทวอล์กอีกอีกอันนี้ก็คือเป็นยี่สิบห้องนั่งร้านนะครับ แล้วก็ติดกันมานะครับ ก็จะเป็นของสั้นเหลนนะครับสั้นเหลนตรงนี้นะครับ พื้นที่ก็สิบสองห้องนั่งร้านนะครับ ไม้อัด สองเมตร สี่สิบนะครับเต็มไม้อัดแผ่นหนึ่ง นะครับส่วน ส่วนสั่นเต้นเต้นต่อกันนะครับ สั่นสั่นเต้นต่อกันนี่ก็สิเป็น เมตรยี่สิบ ตัวนี้ก็สิกว้าง ทั้งหมดก็ สิบสองห้องนั่งร้านนะครับ แล้วก็สิมาต่อกันอีก ก็คือสั้นตัวนี้ สั้นตัวนี้ก็สิเป็น เนี่ยนะครับก็สิเป็นสั้นเต้นตัวนี้จะย่อเข้ามาเป็นสิบ สิบห้องนั่งร้านนะครับก็คือเฮ็ดเวทีให้มันเป็นแหลมแหลม เข้าไปด้านด้านตรงกลางนะครับสิประมาณว่าตรงหนาใหญ่ ข้างหน้ากว้างแล้วก็ด้านหลังนี่เริ่มย่อเข้าย่อเข้าให้เหมือนแบบให้มันได้มิติไหมครับ ให้มันได้มิติจักหน่อย แล้วก็สั้นนี่ก็สิเป็น สั้นรางเลื่อนนะครับ รางเลื่อนในการ ใส่พวก ฉากพวกหยังนั่นแหละครับ ช่วงโชว์นะครับให้มันอลังการแล้วก็เหลืออีกสั้น สุดท้ายก็คือเป็นสั้น นะครับเป็นสั้นนักดนตรีแล้วก็ตรงตรงข้างล่างนี่ก็จะเป็นบันไดออกนะครับ บันไดออก ซึ่งความสูงก็ ถึงสั้นนักดนตรีกับตอนนี้ก็ประมาณ สูงเท่าสองห้องนั่งร้านนะครับ ก็คือย่อลงมาอีกสิบเซนนะครับ ปีที่แล้วคือว่ามันสูงเกินเนาะครับ สูงเกินแล้วก็ มันก็เฮ็ดให้ห่านมันโยกแน่นะครับ ปีนี้ก็เลย ใส่แคมนะครับเนี่ย ใส่แคมล็อกเลย ครับเลขหกเมตร ต่อเส้นนะครับ มันก็สิประมาณสี่ขา เวทีนะครับล็อกซอยกากบาท ครับ กากบาทกะ ถ้านับต่อห้องนั่งร้านตั้งแต่แคทวอล์กนะครับ มาหอดจนหอดไอ้ ขาใหญ่สุดท้ายก็ใส่ห้องละแปด แปด แปดเส้นนะครับแปดชุด แปดคู่ว่าง่ายๆแค่แปดคู่ ก็หลายเติบเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับ ปีที่แล้วก็โอ้ ห่านโยกแห้งนะครับ หางเครื่องก็เต้นเต้นคักเต้นเต้นถือว่าเต้นแห้งครับเต็มเต็มที่นะครับ ถ้าบ่เต็มที่ก็ ถ้าเป็นมุมมองก็ย่านเจ้าภาพว่าไอ้ เยาะๆแยะๆเนาะครับย่านย่านเจ้าภาพว่าเยาะๆแยะๆแบบแบบคือจังบ่เต็มใจที่สิมารับงานจังซี่แหม ก็เลย ทำให้เต็มที่จังหน่อยนะครับ ซึ่งทางปีนี้ก็ได้ออกแบบเวทีให้มันแข็งแรงแล้วก็ ให้มันแบบ มาตรฐานจังหน่อยนะครับ เวทีกว้างทั้งหมด ถ้านับแคทวอล์ก ก็ยี่สิบห้องนั่งร้านโอ้ก็ถือว่า กว้างเติบนะครับกว้างบักคักเลยล่ะกว้างกว้างกว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วมันแคทวอล์กไปยื่นออกมาแค่ ประมาณ น่าจะสองห้องนั่งร้านหรือ สามห้องนี่แหละ บ่แน่ใจนะครับ เนี่ยพื้นที่สิเบิ่งพื้นให้เบิ่งพื้นที่รวมๆนะครับ เฉพาะแคทวอล์กกับสี่ห้องนั่งร้านครับ นะ พื้นที่อาจจะแคบจักหน่อยนะครับมันก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้บ่เต็มนะครับแต่ผม ได้ทำการอัดวิดีโอเพื่อตัดต่ออีกตอนหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นการติดตั้งตั้งแต่ ตอนแรกเลยว่าลักษณะของเวทีโครงขามันเป็นแบบใด การต่อเป็นแบบใดนะครับเดี๋ยวสิได้ตัดต่อให้เบิ่ง วิดีโอตัวนั้นนะครับมันจะค่อยเห็นว่ารูปร่างว่าอ๋อเวทีปีนี้ ทางเพิ่นได้เฮ็ด ได้ตัดแล้วก็การติดตั้งก็ง่ายขึ้นการยกก็บ่ได้ยกหลายชิ้นคือฤดูกาลที่แล้วนะครับฤดูกาลที่แล้วคือว่า มันหลายชิ้นโพด แล้วก็ใหญ่นะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ เวทีนั้นเวลาติดตั้งน่ะมันยากมันยากขึ้นนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นการเฮ็ดเวทีใหม่นะครับซึ่งสร้างมันก็ได้ ซื้อเหล็กนะครับมาเฮ็ดขาเฮ็ดพวก บันไดใหม่นะครับ ซึ่งก็เสียงดังจักหน่อยนะครับขออภัย ตัวนี้ก็สิเป็น พวกไฟพวกจอนะครับซึ่งก็ได้ เอาของลงเมื่อวานเมื่อก่อนนะครับซึ่งก็สิได้เช็คบัด ได้เช็คว่าไฟ ปกติบ่จอปกติบ่นะครับ ปีนี้บ่แม่นว่าสิปรับปรุงแค่เรื่องเวทีนะครับ ก็สิมีเรื่องจอ แอล อี ดี นะครับ จอ แอล อี ดี นี่ก็สิเป็น กว้างสี่ห้องนั่งร้านนะครับแล้วก็ปีนี้ก็สิเฮ็ดเป็น ติดตั้งใส่รถหกล้อนะครับ เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับระบบไฮดรอลิก ปีนี้ก็ คือสิย่อเวลาเกี่ยวกับการติดตั้งจอการเก็บจอนะครับ ให้มันรวดเร็ว แล้วก็ดูเหมือน ให้มันมีมิติจักหน่อยนะครับ ใส่ระบบไฮดรอลิกเข้ามาซอยแล้วก็ การเปิดตัวของนักแสดงก็สิเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับอยู่พื้นตรงกลางเวทีนะครับ เพื่อ เวลาเขาเปิดตัวก็สิได้มีไฮดรอลิกในการ ให้ นักแสดงนะครับอลังการจักหน้อยนะครับ ส่วนเรื่องระบบเสียงนะครับก็ ยกให้เพิ่นนะครับว่าเทคนะครับปีนี้ก็ใส่ระบบเสียงของว่าเทค ว่าเทคคู่นะครับข้างละสิบสองใบ ดอกยี่สิบเอ็ด แม่เหล็กนีโอนะครับของเฮียอ้วนนะครับก็ไว้ใจของเพิ่นนะครับไว้ใจเพิ่นแน่นอนเลยล่ะเพราะว่าเครื่องเสียงมาตรฐานจากวาเทค ข้างละสิบสองใบ ตู้ซับคู่นะครับทั้งหมดก็ยี่สิบสองเอ้ยยี่สิบสี่ดอกนะครับ ตู้เสียงกลางก็อเมเจอร์อเมเจอร์บ่แน่ใจน่าน่าจะ ข้างละสิบสองใบหรือเปล่านะครับ ก็ต้องไปติดตามชมในช่วงตอนต่อไปนะครับ ว่า รูปแบบเครื่องเสียงนะครับสิมา สิมาในรูปแบบใด และที่สำคัญก็คือว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ พอสิได้ คุย แน่นะครับ คุยให้ฟังแน่ว่า อ่าระบบเสียง ของเราไม่แน่อาจจะใช้ รถไฮดรอลิกนะครับ รถไฮดรอลิกในการ ขนตู้ในการติดตั้งตู้นะครับ มันสิเฮ็ดให้ง่ายขึ้นนะครับก็ดูจากปัญหาปีที่แล้วนะครับฤดูกาลที่ผ่านมาก็ ก็ถือว่า มันก็มีอุปสรรคนะครับ เดินทางระยะ สองร้อย กว่าโล สามร้อย โลก็มีแน่นะครับก็มันก็เลือกบ่ได้นะครับ ว่ามื้อนี้มื้ออื่นเขาสิรับงานจักกิโลนะครับ มันก็เลือกบ่ได้เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นก็ติดต่อเข้ามา ก็ทางผู้บริหารนะครับก็อยากที่สิ ป้อนงานให้ทีมงานนะครับได้มีงานนะครับก็ก็ก็ต้องเลือกนะครับ ว่าเออมื้อนี้เล่นอยู่ ห้าสิบโลนะมื้ออื่นสองร้อยห้าสิบจังซี่ไหมครับ มันก็ต้องได้ได้เลือกนะครับเนาะเอ้ยมันก็ต้องได้ ได้รับได้รับนะครับ ได้รับ เพราะว่าก็ก็บ่อยาก ก็ก็อยากรักษาน้ำใจเจ้าภาพนะครับก็คือว่าเพิ่น เพิ่นอุตส่าห์มามาหานะครับ มาเยี่ยมมายามมาศรัทธานะครับ มาลองเอาวงไปทำการแสดงเบิ่งนะครับ ก็ ก็บ่อยากให้ เพิ่นได้ เสียเวลานะครับ มามาในการ ติด ติดต่อนะครับ จั่งใดก็ ขอฝากนะครับ ช่องแล้วก็ขอฝากวงนะครับ ให้เป็น อ่า